ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีหนึ่งเมนูที่กินแล้วทำให้หายคิดถึงบ้าน เมื่อเรายิ่งโตขึ้นเราก็ยิ่งออกห่างบ้าน ต้องมาอยู่ต่างจังหวัดทำงานอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียว รู้สึกโดดเดี่ยวและเหงาใจ ซอมอังหรือว่าข้าวต้มมัดเป็นเมนูประจำงานบุญของบ้านผมครับที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นนะครับ เมนูนี้กว่าเราจะได้กินก็ต้องมีงานบุญบ้าน มีงานขึ้นบ้านใหม่ มีงานแต่ง มีงานศพเข้าพรรษาออกพรรษาวันพระใหญ่ครับ ถึงจะได้กินข้าวต้มมัดที อาจจะไม่ใช่อาหารที่เลิศหรูแต่สามารถรวบรวมญาติพี่น้องและคนในหมู่บ้านมารวมตัวกันได้ครับ นี่แหละครับคือเมนูที่ผมกินแล้วรู้สึกคิดถึงบ้านกินแล้วรู้สึกปลอดภัย กินแล้วรู้สึกอบอุ่น กินแล้วทำให้มีแรงกลับไปสู้งานต่อ ส่วนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เมนูไหนที่กินแล้วคิดถึงบ้าน เมนูไหนกินแล้วมีความสุขก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ก็ขออนุญาตปล่อยให้คลิปนี้เป็นธรรมชาตินะครับ
Sudah nomor betung ta no kum non.
ชาวก็เชิญเฮ้ยตะบือแม่ไม่มาไป
Mang đi bảo
ตาไกลมาไปชาวก็เชิญเฮ้ยแม่ไม่ตะบือ เบียร์
No be
มาบูมัง
Ta ro no to.
มาบูดอก
Ta ta
ชาวก็เชิญเฮ้ยมาไป
no dong. Ya chan chăm chờกับเบียร์กาไกล เออnóไกลเบอร์บ่nó hom chị em ngon kia.
สวัสดีครับ วันนี้ก็ฝีมือยายตานะครับข้าวต้มครับผมข้าวต้ม
ใหญ่เธออะไรคำใหญ่
ข้าวต้มครับเขา
<laughs> ก่อนเรียน
ยายตาเขาห่อแต่เขาไม่ได้ล้างมือครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองทำใจชิมดูครับ
<laughs> ปากแอน
<laughs> ครับผมตอนตอนห่อก็คุยเขาเรียกว่าอะไรนะความโม้ไปด้วย แล้วก็น้ำมงน้ำหมากก็กระเด็นอยู่ในนี่แหละครับ อร่อยเหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวแม่พ้นนอเอะคือ
เอะมั่ง
อืม ครับครับอ้าวอ้าวยายตาลกินแล้วอืม โอเคครับก็ นี่ครับ ข้าวต้มย่าง ร้อนๆเลยครับ อืม ต้องเก็บไว้หนึ่งวันหนึ่งคืนครับ แล้วเอามาย่างถึงจะอร่อยครับ อืม โอเคครับ <coughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นการ สอนวิธีห่อข้าวต้มและทำข้าวต้มมัดนะครับ ในช่วงงานบุญหรืองานเทศกาลจะมีกินครับ เจ้าตัวนี้หรือว่าตามตลาดนัดก็น่าจะมีขายครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่คนแถวบ้าน ผมเขาชอบกินกันคือการ ย่างนะครับ ผมเหมือนทิ้งไว้คืนหนึ่งแล้วก็ย่างครับ ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ